สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม เอ็กซ์ เอ็กซ์ จังนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Genshin Impact อย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงตู้หน้านะครับผมตู้ต่อไปนะทุกก็คือตู้ของ Itto นั่นเองนะครับผมโดยวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ แล้วก็ให้คะแนนนะว่าตู้น่าเปิดอ่าหรือว่าตู้แบบอ่าเต็มสิบแล้วผมให้เท่าไหร่ ว่าตู้มันน่าเปิดน่าสนใจไหมเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ผู้เล่นอ่าที่เล่นมาสักพักหรือว่าสายงบน้อยอ่าสายเติมอันนี้ผมไม่พูดถึงสายเติมก็ต้องไม่พลาดอยู่แล้วนะครับผมแต่ผมจะมาพูดถึงสำหรับคนที่เล่นทั่วไปเลยโดยไม่ได้อะไรมากมายนะครับผมอ่ะขั้นแรกไปตรงไหนวะ <laughs> โอเคนะครับผมประกาศเนาะกิจกรรมมาที่กิจกรรมก็จะมีการบอกนะครับผมว่าตู้หน้าจะเป็นตู้ Itto แล้วมีตัวละครสี่ดาวไหนบ้างที่มาด้วยกันแน่นอนนะครับผมตู้นี้จะเป็นคือจะมาธาตุหินสองตัวเลยก็คือจะเป็นตัวใหม่ทั้งสองตัวด้วยนะครับผม Itto ก็คือตัวละครห้าดาวนะครับผมแล้วก็จะตามมาด้วยบาบาร่านะครับผมซึ่งแจกตั้งแต่ต้นเกมเลยเนาะเออแจกตั้งแต่ต้นเกมแล้วอันนี้บาบาร่าไม่ค่อยว้าวสักเท่าไหร่นะครับผมไม่ค่อยอันนี้สักเท่าไหร่ไม่ค่อยตื่นเต้นสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าถ้าพูดในมุมนึงอ่ะผมมองว่าเนี่ยตัวโกโร่ใช่ไหมอ่ะน้องชื่ออย่างเงี้ยใช่ไหมเออนะครับผมน้องสีดาวเนี่ยเป็นตัวที่มีประโยชน์ต่อทีมอ่ะเห็นบอกว่างั้นนะมีประโยชน์ต่อทีมนะครับผมแล้วก็จะมีชิงลิงอ่ะสำหรับใครที่ยังปลดดาวไม่ได้นะครับผมปลดดาวยังไม่ปลดหกหรือยังไม่ได้ปลดสูงสูงก็ดีเหมือนกันเป็นตัวที่ดีเหมือนกันสำหรับอ่าผู้เล่นหลายๆคนนะครับผมก็คือเป็น sub ดี พี เอส นะครับผม sub ดี พี เอส ยอดเยี่ยมอีกตัวหนึ่งเลยนะครับผมตัวนี้มองโดยรวมนะอันนี้ไม่วิเคราะห์นะมองโดยรวมผมให้แปดเต็มสิบนะครับผมแปดเต็มสิบครับทำไมผมถึงให้สูงอ่าทำไมผมถึงหักสองคะแนนไปนะครับผมก็คือแปดเต็มสิบที่ผมให้สูงถึงแปดนั่นก็คือมีตัวละครใหม่สองตัวเลยนะครับผมมีตัวละครใหม่สองตัวซึ่งอ่าแน่นอนนะครับผม Itto เนี่ยเป็นตัวละครที่ถ้าผู้เล่นใหม่เปิดได้ก็เป็นตัวหนึ่งที่สามารถแบกทีมได้เพราะเป็น ดี พี เอส หรือเป็นตัวหลักเลยนั่นเองนะครับผมเป็นตัวหลักเลยผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นที่งบน้อยอาจจะไม่ได้มีตัวละครเยอะก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมมองว่าโอเคนะ <coughs> เป็นธาตุหินนี่มองมองว่าโอเคเลยแหละนะครับผมแต่ถ้าใครยังไม่มีตัวละครธาตุหินที่จะมาเล่นคู่กับ Itto ได้นะครับผมก็อาจจะอืมไม่ไม่ไม่ได้เป็นปัญหานะแต่ว่าอาจอาจจะไม่ได้ work มากเพราะว่าบางทีอ่ะผมก็ยังไม่ได้รู้ตัวละคร Itto มากว่าจะใช้พลังงานอะไรเยอะหรือเปล่านะครับผมแต่ถ้าใช้เยอะก็ต้องยอมรับว่า ต้องมีตัวละครธาตุหินสักหนึ่งตัว แต่เขาก็ไม่ได้ไอ้นี่นะสำหรับผู้เล่นใหม่เขาก็ไม่ได้แบบละทิ้งนะว่าเออได้ Itto มาตัวเดียวแล้วคือมันจะเล่นลำบาก คือถ้าเกิดได้โกโร่ด้วยเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบว่า combo ธาตุได้ดี แล้วก็รีพลังงานธาตุได้ดีนะครับผม ซึ่งเป็นตู้ที่โอเคนะ ผมว่าโอเคนะ ผมจะให้ แปดจุดห้า ก็ได้นะ เออ เพราะว่ามันดีทั้งสองตัวนะครับผม แล้วก็จะเป็น sup ดี พี เอส ตัวหนึ่งที่โคตรเทพนะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่มีตัว heal ดีๆ ก็จริงๆบาบาร่ามันแจกอยู่แล้ว เออ ไม่จำเป็นต้องคิดอะไรมากเลยนะครับผม บาบาร่าจะได้ก็ได้ จะไม่ได้ก็เออ ไม่ได้เสียใจนะครับผม ก็มองว่าตู้นี้ แปดจุดห้า เต็ม สิบ ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับการ combo ธาตุหินนะ เออ จะเอาตัวนี้ลงไปก็ได้ คือในเนี้ยสามารถเป็นตี้หนึ่งได้เลยนะครับผม ตี้หนึ่งได้เลย sup ดี พี เอส มี สอง ตัว sup buff damage หนึ่งตัว แล้วก็ sup damage หนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็ตัวหลักหนึ่งตัว แล้วก็ตัว heal หนึ่งตัว ก็ถือว่าโอเคนะ ตู้นี้เออ balance ได้ดี balance ได้ดีสำหรับทีมทีมหนึ่งเลยนะครับผม ต่อมานะครับผมไปที่ตู้อาวุธนะครับผม ตู้อาวุธที่จะมากับอ่า Itto นั่นเองนะครับผมสร้างสรรสร้างเซียนนะครับผม ตู้นี้ถามว่าผมให้คะแนนที่เท่าไหร่นะครับผม แน่นอนนะครับผมดาบ Itto นะครับผมมาคู่กัน ผมมองว่าเป็นอะไรที่ work ที่ดีมากนะครับผม แต่เรื่องสรรพคุณหรือว่าความสามารถของดาบนี้ต้องมาดูอีกทีนะว่ามันจะโอเคหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์ทีหลังนะครับผม หรือจะให้อ่าสตรีมเมอร์คนอื่นวิเคราะห์ให้ก็ได้นะครับผม ผมอาจจะไม่มีเวลาทำแยกออกมาเท่าไหร่นะครับผมอ่าก็ขออภัยด้วย มาพูดถึงอาวุธหลักๆเลย Skyward Harp นะครับผม ถามว่าดีไหม เป็นตัวเป็นธนูอันนึงที่ดีที่แรงนะครับผม โดยที่อาจจะไม่ได้แรงที่สุดในบรรดาธนู บรรดาธนูใช้คำว่าบรรดาธนูนะครับผม แต่เป็นอาวุธหนึ่งที่ถือว่าอยู่ในขั้นแบบว่าเล่นกับตัวไหนก็ได้อะที่เป็นธนูแบบธนู damage อะเออเล่นกับการอยู่ก็ได้นะครับผมเล่นกับชายก็ได้ อืมหรืออยากจะให้มาเล่นกับเวนติเออเล่นตัวไหนก็ได้อะพูดง่ายๆเลยนะครับผม ตัวธนูตัวไหนบ้างที่ใช้ไม่ได้ ก็ถือว่าใช้ได้หมดนะ ผมว่าใช้ได้หมดนะสำหรับ Skyward เออก็เป็นธนูหนึ่งที่ใช้ได้กับทุกตัวละคร อืมก็ถือว่าให้ให้ให้เก้าเต็มสิบเลยสำหรับธนูตัวนี้นะครับผม อาจจะมีธนูอื่นที่ดีกว่า แต่ก็เป็นธนูหนึ่งที่แรงเหมือนกันนะครับผม ส่วนดาบนะครับผมดาบอันนี้ไม่ขอพูดเยอะเนาะเพราะยังไม่ได้ดู ไม่แน่ใจว่าเขาให้อันนี้มาหรือเปล่านะครับผม เขาให้ข้อมูลมาหรือเปล่า อืมอ่าสูงสุดตรงนี้เขายังไม่ให้ข้อมูลมานะครับผม ถามว่าไปหาเอาในเน็ตได้ไหมมันก็พอได้นะครับผม แต่ข้อมูลอาจจะคลาดเคลื่อนนะ เพราะว่าในเน็ตมันก็เขาจะลงมาก่อนอยู่แล้วนะครับผมลงมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมยังไม่ตัดสินใจเนาะว่ามันดีไหมอ่ะมันดีสำหรับ Itto แน่นอน แต่มันจะดีสำหรับอ่าคนอื่นไหมที่เป็นดีลุกอ่าอะไรเงี้ยดีลุกหรือว่ายูล่า อะไรที่ใช้ดาบใหญ่อะมันจะ work ไหมแค่นั้นเองนะครับผมเอาเป็นว่าผมให้ เจ็ดจุดห้า ก็แล้วกัน เจ็ดจุดห้า นะครับผม เจ็ดจุดห้า เต็มสิบนะครับสำหรับดาบนี้อ่ะ ต่อมามาพูดถึงอาวุธที่เป็นอาวุธ สี่ดาวนะครับผมเพื่อเปิดอยากได้อาวุธแล้วเปิดไม่ได้หรือหลุด rate แล้วได้อาวุธสี่ดาวมาแทนตัวไหนล่ะมันจะดีนะครับผม แน่นอนนะครับผมไอหอกเนี่ย ผมมองไอหอกนี้ก่อนเลยมันดีตรงที่ sub ดี พี เอส ใช้ดีแต่มันเป็นอะไรที่เปิดทุกทีผมก็ได้หอกนี้บ่อยมากนะครับผมไม่ใช่หอกตัว damage นะเป็นหอก sub ดี พี เอส นะครับผม Energy Recharge ก็คือฟื้นฟูพลังงานก็ไม่ได้เยอะมากนะครับผมแต่ว่าเป็นความสามารถพิเศษในการฟื้นฟูพลังงานในตัวอยู่แล้วนะครับผมแต่ damage ก็ถือว่ามีความสูงอยู่ประมาณหนึ่งนะมันเหมาะกับใครอ่ะเหมาะกับโรซาเลียเหมาะกับอ่าชิงหลิงอะไรพวกเนี้ยที่เป็นตัวหอก sub ดี พี เอส นะครับผม อ่ะอันนี้อันหนึ่งนะครับผมแล้วแต่นะได้มาก็ดีนะครับผม ตัวนี้ อ่าอาวุธประจำเขาไม่ได้เรียกอาวุธประจำตัวดิเขาเรียกว่าเป็นอาวุธที่ดีที่สุดของซูโคสนะครับผมใครที่เล่นซูโคสนะครับผมเป็นอาวุธหนึ่งที่ดีสำหรับตัวธาตุลมเลยนะครับผม ถามว่าไปเล่นกับตัวอื่นได้ไหมมันก็เล่นได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นผมมองว่า The Visit ยังดีกว่าเลยนะครับผมถ้าจะเล่นเป็นตัว damage นะ แต่ตัวนี้มันจะเป็นแนวความชำนาญธาตุใช่ไหมล่ะครับดาบเนี่ยอืม ดาบเนี่ยยังไม่มีตัวไหนที่มันโอเคนะ ผมว่าโอเคสุดจะเป็นเปยโตนะครับผมอ่ะแต่มันก็เปยโตก็ใช้อาวุธอื่นก็น่าจะดีกว่าอืมผมมองงั้นนะ ส่วนดาบนี้นะครับผมดาบนี้ก็ ผมว่ายัง ยังกลางๆไปอ่ะกลางๆไปนะแต่มันอยู่ที่ผู้เล่นนะเนาะเอออยู่ที่ว่ามันเหมาะสมกับตัวละครนั้นๆนะครับผมตัวนี้เป็นดาบประจำเอ้ยไม่ใช่ดาบ มองยังไงเป็นดาบวะเนี่ย ตัวนี้เป็นธนูธนูประจำตัวของฟิชนะครับผมอันนี้ถามว่า มันดีไหมผมว่ามันดีสำหรับ ตัวที่ต้องใช้ skill ธาตุบวกกับการโจมตีธรรมดานะครับผมอันนี้นะ ธนูนี้นะ อ่ามันเป็นอาวุธประจำตัวของน้องฟิชอยู่แล้วนะครับผมน้องฟิชเป็นตัวหนึ่งที่สามารถเล่นเป็นตัวหลักได้นะครับผมตีธรรมดาก็แรงนะครับผมตีธรรมดาก็แรงใช้ skill ธาตุบวกไปด้วยก็โอเคนะเออก็เป็นประจำตัวเลยนะครับผมถามว่ามีตัวอื่นไหมที่ใช้ได้ผมว่าถ้าเกิดว่าจะเอาตัวอะไรนะเอลอยเออเอลอยนะครับผมใช่ใช่ใช่เอลอยก็เป็นตัวหนึ่งที่เหมาะกับอาวุธนี้เหมือนกันนะทั้ง skill ธาตุทั้งโจมตีธรรมดาอืมก็ถือว่าเหมาะสำหรับธนูนี้นะครับผม โดยรวมทั้งหมดนะโดยรวมทั้งหมดผมให้ ตู้นี้อยู่ที่เจ็ดนะเจ็ด ส่วนสิบก็คืออาจจะดีที่ Skyward นะครับผม Skyward Harp แล้วก็จะมี อ่า อาวุธประจำตัวนะครับผมส่วนอาวุธรองๆเนี่ยผมว่าดีสุดน่าจะเป็นเนี่ยหอกเนี่ยกับ ธนูมากกว่านะครับผมส่วนอย่างอื่นผมมองว่ามันก็ยังไม่เข้ากับตัวละครหลายๆตัวนะเออผมก็ให้เจ็ด เจ็ดเต็มสิบก็แล้วกันนะครับผมเจ็ดเต็มสิบก็จะเป็นอาวุธห้าดาวอย่างเดียวนะครับผมนอกนั้นก็ไม่ได้ถือว่าดีนะครับผมไม่ไม่ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะพูดง่ายๆนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับเข้ามาในครั้งหน้าก็เรื่องกิจกรรมนี่ค่อยมาดูกันอีกทีเนาะว่ามันจะเป็นกิจกรรมไหนบ้างนะสำหรับตู้อาวุธผมให้เจ็ดเต็มสิบสำหรับตัวละครผมให้ แปดจุดห้า เลยก็แล้วกันนะครับผม แปดจุดห้า ที่ว่าเออเป็นตัวละครใหม่ทั้งสองตัวแถมเป็นธาตุเดียวกันด้วยนะครับผมถือว่าไม่ค่อยมีใครเล่นตี น้อยน้อยมากจะเล่นตีหินเพราะว่าตัวละครหินมันตัวละครมันน้อยอ่ะเออ ถามว่ามีตัวไหนบ้างก็จะเป็นโนเอลโนเอลนี่ถ้า Itto มานี่โนเอลตกกระป๋องนะแต่ต้องมาดูอีกทีนะครับผมจะโอเคสำหรับโนเอลไหมเหมือนผมขออ้างอิงเกมเมอร์คนหนึ่งที่เขาบอกว่าโนเอล ซี หก ก็จะเหมือนเทียบเท่ากับ Itto นะครับผมแต่ความแตกต่างมันคือมันมันต่างกันนิดนึงนะที่ว่า Itto จะตีไม่ได้กว้างเท่ากับโนเอลแต่จะแรงกว่าแต่โนเอลจะตีกว้างกว่าแต่ก็ไม่ได้แรงเท่านะครับผม ข้อดีของการตีกว้างกว่าก็คือสามารถกวาดศัตรูได้หมดอะไรประมาณนี้แต่ว่า Itto จะกวาดไม่ได้หมดอะไรเงี้ยต้องวิ่งเข้าไปหาอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ก็ต้องมาดูอีกทีเนาะว่าตัวละครเข้ามาแล้วมันจะเล่นเข้ามือกับทุกคนไหมนะครับผมวันนี้ก็ขอบ๊ายบายครับไว้เจอกันอีกทีนะครับผม
月光よく。